นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยข้าราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชมรมนักปั่นจักรยานในพื้นที่และประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาจำนวนกว่าหนึ่งหมื่นคนที่พร้อมใจกันร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบแปดพรรษาห้าธันวาคม
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทางฉันกับเธอ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปั่นเพื่อพ่อ BIKE for Dad ร่วมกับจังหวัดอื่นพร้อมกันทั่วประเทศโดยนายวิเชียรผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อพร้อมทั้งได้ร่วมปั่นไปกับนักปั่นและประชาชนโดยใช้เส้นทางรอบตัวเมืองนครราชสีมาซึ่งจุดสตาร์ทเริ่มต้นที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเลี้ยวซ้ายไปถนนมหาดไทยก่อนจะเลี้ยวขวาถนนราชดำเนินผ่านหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแล้วเลี้ยวซ้ายแยกไอทีถนนมิตรภาพผ่านสะพานต่างระดับโรงแรมสีมาธานีถึงสามแยกปักธงชัยแล้วเลี้ยวซ้ายใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ถนนราชสีมาปักธงชัยก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้ากองบินหนึ่งจากนั้นผ่านเข้าไปในเขตค่ายสุรนารีก่อนจะถึงจุดสิ้นสุดที่สนามหน้าสโมสรร่วมเริงชัยรวมระยะทางในการปั่นทั้งสิ้นยี่สิบเก้ากิโลเมตรซึ่งตลอดเส้นทางปั่นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้เตรียมความพร้อมสูงสุดทั้งเรื่องของความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกและยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำรถฉุกเฉินหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในการปั่นจักรยานในครั้งนี้
กับเธอรวบรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนก ที่พบบินบินเพื่อฝ่า ลม และฝ่าฝนอยู่บนฟ้ การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ทั้งนี้ประสบนิกรทุกคนที่เข้าร่วมปั่นเพื่อพ่อถือว่าจะได้ร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีแด่องค์พ่อหลวงของปวงชน
ยิ้มไม่นาน We all come together to share and to ride like those birds who fly against the
ชาวไทยและเป็นวาระที่ทุกดวงใจจะได้รวม พลังแห่งความร่วมใจสามัคคีใน
wind and the storm in the sky.
วาระพิเศษเนื่องในปีมหามงคลครั้งนี้อีกด้วยวัชรินทร์โมคมกุลถ่ายภาพ
Ride a bike, hey, let's go.
อำนาจนาคเทียมทีมข่าว ดี เอ็นนิวรายงาน
Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's.